แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้
วันนี้
เดี๋ยววันนี้
วันไหน
เดี๋ยววันนี้
<laughs>
ค่ำคืนนี้
เราก็มี backing track กันแล้วเราก็จะเริ่มต้นซ้อม แต่ว่าอย่าลืมว่าวีคนี้เราเป็นพี่เลี้ยง
อืม
โอเคโอเคใช่
พอจะลืมตัวแล้วล่ะ
เราก็แค่
เราก็จะสบตากันแล้วกันเราเป็น
คือดู ไอเดียน้องว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ช่วยแนะนำบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ต้องไกลให้
ช่วย
อืม
อะไรแบบนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่าเพลงธีมลืมเฟรม
โอเค <laughs> เมื่อวานนะครับทวิตกันแบบว่า100 กว่าอันโอเคครับครูปุ้มครูกองรับทราบ
ขอโทษค่ะ
โทษครับ
ตกสำรวจ คือนับแค่7ไงนับ7 แล้วมีไทยด้วยนะ
เออ <laughs>
ในเด็ก
ลืมไปว่ามันเป็น8นี่นะ
เออ ก็เดี๋ยวไปตบเพลงทีม
เดี๋ยวไปเติมไป
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะวอร์มอะไรไหม
แยกเลยก็ได้ หรือแล้วแต่คุณปุ้ม
วอร์มไล่สเกลหน่อยก็ได้แล้วก็แยก
โอเคได้
นิดหนึ่ง
เจอหน้ากันนิดนึง
รวมกันเล็กน้อยไป
รวมกัน
จะได้พูดคุย
จบ